ครับทุเรียนพี่น้องครับ เพิ่นมาขายเป็นเข่งเป็นเข่งเลยพี่น้องครับ ไม่สดจากสวนพี่น้องครับเพิ่นครับโอ้ นะครับพี่น้อง เข่งเล็กหน่วยใหญ่ อ๋อฮอตโถ คือหน่วยงามๆพี่น้องครับหน่วยใหญ่ทุเรียนหมอนทองพี่น้องครับ ส่วนเหลียงอุ้ยหุยเลยพี่น้องนะครับโอ้ นะครับนี่อ๋อโถ โอ้
จะเอาอย่างไรล่ะเอาละร้อยเอาเงินปะล่ะ
ครับ เพิ่นปอกอยู่พี่น้องครับ เพิ่นปอกให้เบิ่ง ปอกหน่วยใหญ่ ทุเรียนหมอนทองพี่น้องครับ เป็นหน่วยฉ่ำๆพี่น้องครับ ฉ่ำๆเป็นผู้พี่น้องครับทุเรียนหมอนทอง ครับ ทุเรียนหมอนทอง สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ขายหมดแล้วเนาะวันนี้เนาะ อ๋อเหลือแต่ถาดเลยครับพี่น้องครับอาหารเหนือแม่นบ่ครับ อาหารเหนือเนาะ เหลือแต่ถาดอย่างเดียวเลยโอ้ ขายดีมากเลยนะครับ สมก็มีพี่น้องครับนะครับ
หมดแล้วครับพี่
สมหมูครับ อันนี้ กี่บาทครับอันนี้
อันละ30 2 อัน 50ครับ
อันละ30 บาท
ครับ
โอ้อันนี้อะไรครับนี่
หมกสมอง
หมกสมองอ๋อหมกสมองหมู
หมู ปลาดุก
ครับผมสนใจตัวนี้แล้วนี่ แคบหมูนี่ละ
แล้วก็
30 บาทพี่น้อง ครับนะครับมาซื้อ เอาหนึ่งครับนี่ครับนี่ แซ่บแซ่บพี่น้องครับนะครับ
ครับครับสักครู่ครับ
ครับ แหนมหมู สมหมูพี่น้องครับนี่เพิ่นแหนมมือสมอะไรนี่มกสมองหมูพี่น้องครับ เพิ่นบ่ได้แกะออกให้เบิ่งเลย ขายดีครับขายดีเนี่ย
เอาหมดเลยค่ะ
เอาหมดเลย อันนี้ไส้กรอกอะไรไส้กรอกอะไรนี่ ชื่ออะไรเนี่ย ไส้กรอก นะครับผมขายเบิดเลยพี่น้องครับ ขายเบิดเลย บ่เหลือจะย่างพี่น้องครับพี่นี่ครับเบิดเลยครับ เหลือแต่ถาดขายดีหลาย ขายดีโพดดีโพด พวกนี้อันหนึ่งนะ
ครับ
อันหนึ่งไม่เป็นไรให้พี่เขาก่อนผม ทวนคำถามไม่ใช่เดี๋ยวลืม <laughs> ทวนคำถาม <laughs> เดี๋ยวลืม ขายดีมากเลยวันนี้เบิดเลยขายดีเนาะวันนี้เนาะ นะ
แล้ว
ลาบก็หมด
ลาบก็หมดเลยใช่ไหม
เห็นพ่อค้าขายนึกว่าแม่ค้าไปไหน
เหลือ นี่ขายดีเลย
ไอ้เส้นหมดเลยไปเอาเส้นมา
เส้นหมกอะไรอ่ะน่ะ
หมกปลาดุกกับหมกไอ้สมอง
อืม อืม หมกปลาดุกกับหมกสมอง
เรียบร้อยอะไรอ่ะใช่
อืม อืม
วันนี้ขายพอได้อยู่
เออขายพอได้เนาะ อืม
วันนี้ขายดีนะ
ขายดีเยอะเลยมั้งหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเกลี้ยงเลยเนี่ย
<laughs> อืม เกลี้ยงเลย
มาเลยตัว
ครับนะครับ เจ้าของร้านครับเป็นครอบครัวครับเพิ่นมาขายเป็น ครอบครัวพี่น้องครับเฮ็ดรถกระบะแล้วพี่น้องครับเฮ็ดกระบะแล้วก็เฮ็ดกับ มีโต๊ะมีหยังวางไว้ อยู่ข้างๆนะพี่น้องครับวางไว้ เลยนะครับ
คิดตังค์แบงค์ร้อยแม่ไปแล้วน่ะ
ครับผม
นั่นมีอะไรอ่ะ
พี่ไม่เอาสองอันเหรอครับสองอัน50
เหลืออยู่30 บาทเองไม่เอาเลยอันเดียวนั่นแหละ อันเดียวนี่แหละกินแค่นี้ครับแล้ว
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับ